เสี่ยครับ เสี่ยคะเสี่ยพูดสักนิดนึงได้ไหมครับ
นายสมยศปั้นประสงค์อายุ 55 ปี มอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรภูตาหลวงค่ะ หลังจากถูกศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับ 2 ข้อหา คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและอันตรายสาหัส และร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อหาเดียวกันกับนายพงศิริปั้นประสงค์ลูกชาย พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหารผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี สอบปากคำนายสมยศด้วยตัวเองค่ะและยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐาน พบว่านายสมยศเป็นเจ้าของ Mountain Bee Pub ตัวจริง แต่ว่าใช้ชื่อลูกชายในการดำเนินกิจการแทน และยังไม่พบผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆเพิ่มเติม เบื้องต้นนายสมยศปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ และยืนยันว่าไม่เคยคิดหลบหนีไปไหน รับปากพร้อมจะเยียวยาผู้เสียหายอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ
ละมาครับ
ครับอืมครับ
อืม ที่ว่าไปธุระนี่ไปทำอะไรยังไงคะ
ก็ไปดูงานดูการนะครับ
ครับ
อืม
อืมเห็นว่าบอกว่าไปหาหยิบยืมเงินเพื่อมาใช้ในการเยียวยาผู้เสียหายเหรอครับ
ตอนนี้ได้มาเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ ครับตกใจไหมครับพอรู้ว่าตนเองถูกออกหมายจับ
ตกใจไงถึงได้รีบมาไง
ครับอืม
อืม
ในทั้งชีวิตไม่เคยเจอไง
ครับ
อืม
อืม
ทั้งชีวิตไม่เคยเจอ
ครับ อืม
ผมก็รักลูกผมยังไงผมก็ต้องดิ้น
ด้านทนายความอ้างว่านายสมยศไม่ได้เกี่ยวข้องกับผับแห่งนี้นะครับเพราะเป็นคนที่ไม่รู้หนังสือก็เลยมอบให้ลูกชายดำเนินกิจการของครอบครัวทั้งหมดครับ
ก็ทำลูกเนี่ยทำมา10 กว่าปีที่แล้ว คือเสียยศเนี่ยเขาไม่รู้เงินไม่รู้หนังสือ พอมารู้หนังสือเนี่ยแล้วอายุใหม่เนี่ยมันต้องมีการโอนนู่นโอนนี่ทางแอปทางอะไรผมเนี่ย แกก็ไม่สะดวกไม่อะไร แล้วก็แกอายุเยอะแล้วนะครับเป็นโรคหัวใจโรคนู่นนั่นอะไรพักได้ลูกมันทำมาหากินก็เลยปล่อยให้ลูกทำนะฮะถามว่ากระแสทุกอย่างก็อยู่ที่ลูกแล้วก็ลูกกับสะใภ้กันได้เลย
มีรายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่าตำรวจได้ควบคุมตัวนายสมยศไปค้นบ้านพักในอำเภอสัตหีบครับเพื่อหาหลักฐานที่จะเชื่อมโยงกับผับแห่งนี้ก่อนที่จะกลับมาคุมขังโดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วก็รอส่งฝากขังศาลจังหวัดพัทยาในวันพรุ่งนี้ครับ
ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพาญาติของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมาคัดค้านการประกันตัวนายสมยศนะคะเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับเอกสารและข่มขู่พยานและยังแจ้งดำเนินคดีตามมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กับนายกเทศมนตรีเจ้าหน้าที่สำนักการช่างของเทศบาลและอำเภอสัตหีบค่ะกรณีปล่อยปละละเลยไม่ตรวจสอบอาคารที่อาจจะไม่ถูกระเบียบตามพรบควบคุมอาคารค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับวันนี้ร่างของผู้เสียชีวิตนางสาวอาทิตยาอินสิริหรือว่าไอซ์ผู้เสียชีวิตคนที่ 19 ถูกบรรจุร่างลงในโลงนะครับแล้วก็เป็นโรงที่ได้รับบริจาคมาจากโรงพยาบาลชลบุรี ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดหารถแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆรวมกว่า 10,000 บาทครับโดยมอบให้กับครอบครัวนำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดระยองนะครับ เมื่อมาถึงวัดนาตาขวัญที่อำเภอเมืองระยองครับ ญาติแล้วก็เพื่อนร่วมการรดน้ำศพมีพิธีสวดพระอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนแรกแล้วก็จะฌาปนกิจศพเสาร์ที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีส่งพวงหรีดมาร่วมงานศพของผู้เสียชีวิตเพื่อแสดงความอาลัยด้วยนะคะ ในงานศพค่ะมีช่วงหนึ่งที่ลูกสาววัย5 ขวบของผู้เสียชีวิต เดินไปเรียกแม่ที่รูปหน้าโลงศพค่ะ โดยเด็กหญิงยังไม่ทราบว่าแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ ครอบครัวก็ยังไม่กล้าบอกกับน้องตรงๆ ภาพนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับญาติที่มาร่วมงาน พ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตยอมรับค่ะว่าเป็นห่วงหลานที่ตอนนี้ก็เท่ากับว่าขาดทั้งพ่อและแม่ เดิมผู้เสียชีวิตเคยมีรายได้จากงานรับจ้างตามร้านอาหารค่ะ พอตอนนี้ขาดนางสาวอาทิตยาหรือว่าไอซ์ไปก็ทำให้ครอบครัวลำบากขึ้นมาแน่นอน จึงต้องการการเยียวยาที่ครอบคลุมไปยังทายาทของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ไม่ได้กระทบที่ตัวเขาหรอกเพราะเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วลูกเจ็บไปแล้วแต่คือผลกระทบคือ ลูกสาวมีหลานมีลูกน้องโมนาอายุ5 ขวบ นะคะนั่นก็คือสิ่งที่แม่กังวลเพราะว่าต่อไปเนี้ย คนที่รับผิดชอบก็คือเรา นะคะแล้วเราก็อายุมากไม่รู้จะไปวันไหนแล้วก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรบ้านก็ในบ้านก็เยอะแล้วแม่ก็ คือบอกตรงๆก็ไม่รายได้มันก็ไม่พอในการใช้จ่ายในบ้านอยู่แล้วเพราะนั้นขาดลูกไปเนี่ยมันก็เดือดร้อนเพราะว่า มีเงินเดือนก็จริงแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องจ่ายในชีวิตประจำวันในแต่ละเดือนมันไม่พออยู่แล้ว อาศัยเงินลูกเนี่ยแหละได้กินได้ใช้บ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ อนาคตของหลานอะเรียนไปอีก จนจบปริญญาตรีจนคือเขาเรียนเขาต้องเรียนเขาต้องศึกษาต่อใช่ไหมคะอันนี้คือปัญหาว่าเราจะต้องหาไหนมา support
ตอนนี้ยังมีผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 26 คนนะคะ ใส่ท่อช่วยหายใจ 9 คน ถูกส่งต่อกระจายไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่มีหน่วยเบิร์น หรือว่าหน่วยที่รักษาบาดแผลจากไฟไหม้ ทั้งในจังหวัดชลบุรีและกรุงเทพค่ะ ซึ่งโฆษกสปสช.เปิดเผยว่าถ้าเป็นผู้ป่วยสิทธิบัตรทอง สปสช.ก็จะดูแลครอบคลุมค่าใช้จ่าย ทางห้อง ICU ผ่าตัดยาและเวชภัณฑ์ค่ะ